ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ แล้วก็ FC ทุกๆคนนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามชมช่อง YouTube เอกลันกรทั้งแอนฟาร์มนะฮะ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำอีกแล้วครับวันนี้ ยังไม่ไปไหนครับ วันนี้เช้าวันที่ 25 นะครับ ตอนนี้เวลา 8:30 นนะครับ ข้าวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นนาของผมเองที่ติดอาคารเรียนเลยเนี่ย อายุ 8 วัน 8 วันนี้นะครับ 8 วัน หว่านไร่ละ 3 ถังครึ่งประมาณนะครับ 3 ถังครึ่งประมาณ สภาพ เป็นแบบนี้ครับที่เจอพายุ ดูสภาพข้าว 3 ถังครึ่งที่หว่านไปนะครับ เป็นกข41นะฮะอายุ 8 วันนะครับ นี่ฮะ ก็คือ ผมหว่านวันที่ 16 วันที่ 17 ผมคุมเลนเลยนะครับ เพราะว่ามันน้ำมันแห้งไวนะครับ ตอนนั้นน้ำแห้งไวก่อนที่พายุจะเข้า 1 วันนะครับ ผมคุมเลนไปแล้ว ก็จากสภาพที่เป็นป่าหญ้าป่าผักบุ้งนะฮะก็ทำเทือกก็ได้แค่นี้แหละครับ พอหลังจากที่คุมเลนไปพอคืนวันที่ 18 แค่นั้นเองครับเป็นทะเลครับ ทั้ง 3 ล็อกเลย จนบัดนี้ผมยังไม่ได้เก็บเครื่องเลยฮะเก็บไปแล้วก็มาตั้งใหม่ เดี๋ยวไปดูกันครับ เพราะอะไรถึงต้องมาตั้งตรงนี้นะครับทำไมไม่ไปเก็บที่คลองเอ้ยทำไมไม่ไปสูบออกที่คลองเหมือนเดิม อันนี้ไม่ใช่น้ำสูบนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นน้ำซึมครับ เหลือประมาณศอก นี่เหลือประมาณ2จะเข้านาแล้วฮะ ไม่ไหวครับไปสูบที่คลองไม่ไหวครับ ก็เลยต้องมาขอดอันนี้ข้าวมันเริ่มยาวแล้วปล่อยมันมันอยากเข้าปล่อยมันครับ วันหนึ่งขี่รถมาดูนาแปลงนี้ประมาณ10 เที่ยวได้ สบายไปร้านขายน้ำมัน เนี่ยฮะอันนี้ตั้งตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้านะครับ ตั้งแต่ตั้งเครื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า ติดไว้แบบนี้ฮะ จนบัดนี้ยังไม่ ได้ดับเครื่องเลยฮะ เหมืองก็เต็มครับ ถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่น้ำขาวเป็นทะเลแน่ครับ เนี่ย ถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่น้ำขาวเป็นทะเลเลย ข้าวกำลังงอกด้วย เนี่ยตรงเนี้ยที่ว่าเป็นป่าหญ้าที่ผมเคยถามว่าใครย่ำลงมั่งเนี่ยสภาพก็ <laughs> ทำเทือกได้แค่นี้แหละครับเพราะว่าน้ำมันเยอะด้วย นี่ ไม่เปลืองครับถ้าตอกไว้อย่างนี้ไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองน้ำมันนะครับ นี่น้ำก็ปล่อยให้มันไหลมาอย่างนี้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูที่มาของน้ำนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสายย่องครับ สายย่อง เสือเท่าครับ เสือเท่าสองคนกำลังย่ำเลยแล้วผมจะพาไปดูที่มาของน้ำทำไมมันไม่แห้งสักทีนะฮะ ไปชมกันเลยครับ ดูน้ำเหมืองก่อน นี่ ง่ายๆสบายๆชิวๆครับ <laughs> เล่นแบบนี้เลยฮะไม่ต้องใช้เหลื่อมฮะ ติดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วฮะ ปล่อยให้มันไหลแบบนี้แหละ ดับเครื่องก็ไม่ได้นี่ที่มาของน้ำ ซึมตามดแบบนี้แหละครับ เนี่ยมันซึมตามดเนี่ยต้องทำร่องให้มันไป ร่องเล็กๆไปเรื่อยๆ นี่น้ำซึมเดี๋ยวเวลาจะหล่อน้ำไม่ต้องสูบครับ ดับเครื่อง แค่ดับเครื่องก็ได้น้ำแล้วครับ นี่ซึมทั้งแถบริมคันนา ทั้งรากไม้ทั้งอะไร น้ำก็จะ <laughs> เต็มเหมือง ดีที่คันสูงครับ นี่ตรงนี้เป็นปักเลย โหลมด้วย จะมีข้าวต้นดำๆนะที่โดนน้ำท่วมตั้งแต่แรก พยายามจะสู้น้ำขึ้นมาให้ได้ครับ เดี๋ยวสู้ไม่ได้ถ้าสู้ไม่ได้ก็ตายถ้าตายก็เดี๋ยวมาซ่อมมาครับแอ่งนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมที่มาของน้ำไปเรื่อยๆฮะกันนี้ฮะซึม ทั้งแถบครับคันนาคันเหมืองเนี่ยฮะคันนี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะครับ นี่ดูน้ำนี่ ใครชอบปักเบ็ดนี่สบายเลยเนี่ย ไปเรื่อยๆครับ นี่เยิ้มตรงนี้เยิ้มเลยฮะ ประจำครับตรงนี้ เหมืองก็เต็ม นู่นน้ำไป ข้ามถนนไปนาฝั่งนู้นแล้วครับ ฝั่งนู้นเป็นข้าวใหญ่เขาไม่เดือดร้อนครับ แต่ของผมข้าวเล็กดูตรงนี้ ดู ไม่รู้จะทำยังไงหารูก็ไม่เจอนะครับ นี่ตาน้ำ น้ำมาจากฝั่งเหมืองครับ หารูก็ไม่เจอ อันนี้แค่นาผมนะ แค่คันนาตรงนาผมนะเนี่ยหารูไม่เจอมันก็เยิ้มพอแรงแล้วเดี๋ยวไปดู ที่สายย่อง เสือเฒ่าสองคนกำลังย่ำนาอยู่ เดี๋ยวพามาดู เนี่ยอันนี้ก็รั่วทั้งแถบ ไปยันถนนนู้นเลยอะ รั่วทั้งแถบอะครับ ข้าวไม่งอกเลยตรงนี้เป็นดอน นู่นรั่วทั้งแถบ ทำใจฮะโอเคครับ มาดูสายย่องกันดีกว่า เป็น วัยเก่าฮะรุ่นใหญ่วัยเก่านั่งเอื้อมครับมีปวดหลังเนี่ย ค่อยๆไปสายวินหน้าสี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะฮะ เร่งหน่อยเร่งหน่อย <laughs> โอ้ยสายย่องครับ เร่งน้อย
ไปดิ
<laughs> โอ้สุดยอด
ไม่เดินดิ
ฮะ แล้วเครื่องเท่าไหร่เนี่ย ET 11โอ้ หางบางนาไงเนี่ย โอ้ไปดีแล้วอยู่ไกลยังไงมัดเชือกไกลยังไง ฮะ
เรื่องเมา
โอ้ยไม่ปวดหลังเลย
ไอ้จัดผมมาเล่นงานนะดิ
<laughs> ไป เป็น ET 11นะครับ ล้อ30เล็บ3ครึ่ง น่าจะนะครับ ติดหางมือเล้งบางนานะครับ ขุบก็ยังเป็นขุบสกีแบบเนี่ยฮะที่เห็นครับเป็นขุบรุ่นเก่านะครับ โอ้ยผมลืมดูเลยข้างหลัง สายย่องอันนี้ย่ำมาแล้วแปลงนี้น่าจะประมาณที่ย่ำนะครับ90ไร่นะครับทั้งหมดมัน90ไร่อันนี้เหลืออยู่แค่5ไร่ครับที่ย่ำกันเนี่ย2เท่านี้ครับเป็นคนย่ำ ตัวนี้ใบล้อวง28ครับเป็น TF 120 DI นะครับ นี่ฮะ ไว้เก๋าครับอันนี้ลุงทิครับ ใช้ เป็นขุบลากสกีเหมือนกัน4ครึ่งวินหน้า4ครับ ตัวนี้เป็น ลุงสารนะครับลุงสาร ใช้ เป็น ET 11นะครับเป็นเครื่องก็เก๋านะครับเครื่องก็เก๋าคนก็เก๋าครับ นาเป็นนาไถ นาไถแล้วเอาน้ำใส่ ย่ำเลย นาแปลงนี้สูงกว่านาผมเยอะครับนู่น มองไปนาผมอยู่ข้างล่างเลยครับ น้ำรั่วครับไม่ใช่ซึมครับ เรียกว่าน้ำรั่ว เอ๊หางอะไรวะเนี่ย ดูครับดูครับดูเข้าไปครับ รุ่นใหญ่วัยเก๋า ถ้าใครอยู่แถวก้าวเลี้ยวเนาะ ก้าวเลี้ยวหนองเต่านะครับ ก้าวเลี้ยวหนองเต่า ทางหนองพวย แกไปหรือเปล่าวะจะเห็นแกขี่จักรยานนะครับ อันนี้ลุงคนนี้แหละ แกชอบขี่จักรยานตะเวนไปทั่วครับ ตามไร่ตามนาแกก็ไปแต่แกขี่รถไปเรื่อยครับแกไม่ได้ขโมยอะไรของใครหรอก แกเป็นคนชอบขี่จักรยานครับ กะทิกะทิ เขาเรียกกะทิ ยังคงความเก่าไว้อยู่ฮะ อันนี้แต่ที่กระสานมาย่ำ รับจ้างถือหางนะครับ รถเป็นรถของเจ้าของนา รับจ้างถือหางเอา เนี่ยครับ ให้เพื่อนได้ชมครับรุ่นใหญ่วัยเก่านะฮะทำไมถึงว่าย่อง ไปอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆครับ ใจเป็นขุบไม่เลอะด้วยฮะไปแบบนี้สภาพนี้ไม่เลอะด้วยครับ ล้อตัวนี้น่าจะเป็นวง30นะครับ30น่าจะเล็บ3 นิ้วครึ่งนะไม่3 นิ้วครึ่งก็4แหละ ไม่แน่ใจ แต่เอื้อมหน่อยฮะจะปวดหลังหน่อย ลูกขุบก็น่าจะเป็นเมตร70เมตร80เนี่ย ลูกหน้า6เดี๋ยวไปดูช่วงเขาเลี้ยวนะฮะ ย่ำมาทั้งหลายไร่เนี่ยสองคนเนี่ย สองลุงเนี่ย อันนี้5 ไร่สุดท้ายแล้วฮะ เนี่ยไปเรื่อยๆครับ เครื่องลอยดีด้วย โอ้ ดินมันน่วม เดินตามก็ปวดขา <laughs> ครับก็คลิปนี้นะฮะให้ชมนะครับ รุ่นใหญ่วัยเก่าครับย่ำนาฮะ ใช้ขุบ เป็นขุบสกีนะครับ เป็นขุบรุ่นเก่านะครับ กับรถเดิมๆนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็รุ่นก่อนๆเขาใช้แบบนี้กันครับแล้วก็ใช้ล้อยังใช้ล้อเป็นวง28อยู่นะครับ เล็บ3 ครึ่ง <coughs> ถามว่าเละดีไหมก็เละดีนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ช่อง YouTube เอกลันกรทางแอนฟาร์มครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ส่วนคลิป การแข่งรถนะครับยังไม่หมดนะครับเข้ามาติดตามเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ